ต่อมาข้อที่เก้าหัวเตียงห้ามมีอะไรห้ามมีทางเดิน หลายคนบอกหัวเตียงขอมีช่องทางเดินไว้หน่อยเผื่อไว้ทำความสะอาดตัวนี้ก็พูดยากถ้าเป็นผมคืออาจจะเว้นช่องว่างไว้หน่อยแต่เอาช่องว่างที่เราไม่สามารถเดินผ่านได้เพราะเตียงนอนที่ดีคือหัวเตียงห้ามเดินผ่านเนี่ยบ่งบอกถึงเรื่องความมั่นคง เนี่ยทั้งในเรื่องของสุขภาพความรักแล้วก็เรื่องงาน ข้างเตียงกับปลายเตียงควรเดินได้สะดวกส่วนหัวเตียงห้ามเดินได้อย่าลืมนะใครคิดจะขยับปรับตำแหน่งหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องมีฤกษ์เพราะฉะนั้นในนี้ใครเรียนอยู่ในคอร์สต่อเติมตกแต่งก็ใช้ฤกษ์ในนั้นได้เลยอย่าทำโดยที่ไม่มีฤกษ์นะ บางเคสคือมันไม่ใช่แค่เรื่องป่วยบางทีถ้าดวงตกระวังเรื่องอุบัติเหตุเลยอันตราย ผ้าม่านมูลี่มีได้ไหมครับ ในห้องนอนมีได้ ข้อที่สิบการตกแต่งที่ห้ามมีในห้องนอนคือการตกแต่งที่มันดูลายตา ยิ่งเรียบยิ่งดีเพราะฉะนั้นตัวคอยบั่นทอนเลยก็คือตัว วอลเปเปอร์คุณนี่แหละชอบแบบมีลายโน่นนี่นี่นั่นจริงๆคือในส่วนผมนะเคส วี ไอ พี ผมก็ไม่ค่อยเชียร์หรอกให้ติดวอลเปเปอร์สิ้นเปลืองเงินทองหนึ่ง สองคือสุดท้ายมันมีอายุของมันคุณก็ต้องเปลี่ยนอีกฉะนั้นในส่วนผมคือสีเรียบๆดีที่สุดในส่วนของการตกแต่งในห้องนอนสิ่งที่ห้ามมีเลยคือลวดลายที่มันลายตา แล้วก็ภายในห้องควรมีความโปร่งมีความโล่งอากาศถ่ายเทแสงแดดส่องถึง ฉะนั้นย้ำเลยนะจุดนี้จริงๆไม่ค่อยได้สอนก็คือสิ่งที่คุณต้องทำให้มันมีก็คืออากาศต้องถ่ายเทแสงแดดต้องส่องถึงอากาศต้องถ่ายเทอากาศความหมายคือลมจากธรรมชาตินอกตัวบ้านมีลมผ่านได้ในห้องนอน แสงแดดต้องส่องถึงก็คือแสงธรรมชาตินี่แหละควรส่องเข้ามาถึงในห้องนอน ถ้าในด้านฮวงจุ้ยเขาเรียกเป็นห้องพลังหยิน หยินกับหยางห้องนอนคือหยินหยินคืออะไรก็คือความเงียบความสงบเป็นจุดชาร์จพลังชีวิตของมนุษย์อันนี้เรื่องหลักการหยินหยางแล้วนะ ถ้าบ้านคนเขาเรียกบ้านหยางบ้านหยางคือบ้านสิ่งมีชีวิตส่วนห้องนอนจะเป็นห้องเดียวที่ต้องมีพลังหยินเพื่อไว้ชาร์จพลังให้จำไว้ในหยางก็จะมีหยินในหยินก็จะมีหยางฉะนั้นเวลาคนออกไปทำงานพลังหยางมันเริ่มเพิ่มขึ้นเพราะไปรับโน่นนี่นั่นเข้ามาสุดท้ายทำไงฮะเหนื่อยปุ๊บมันต้องชาร์จพลังหยินก็คือห้องนอนเพื่อให้พลังหยางที่มันเยอะเกินไปเนี่ยมันลดลง ลดลงเพื่ออะไรฮะให้เกิดความสมดุลของดวงแต่ที่มาบอกคือในห้องนอนเราควรเน้นหยินเฉพาะเวลานอนเน้นความเงียบความมืดเฉพาะเวลานอนนั่นหมายว่าเวลาตื่นนอน ห้องนอนก็ต้องมีพลังหยางก็คือมีลมจากธรรมชาติมีแสงแดดสาดเข้ามาในห้องนอนด้วยนั่นเอง ก็จะเป็นการหักล้างสิ่งที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นตัวหยินมันดีในส่วนของเวลาเราชาร์จพลังแต่เมื่อไหร่ที่มันมีหยินมีความมืดมีความทึบมีความอับอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆความไม่เป็นมงคลมันก็จะมีฉะนั้นสิ่งที่เอามาหักล้างคืออะไรความสว่างอากาศถ่ายเทหรือลมจากภายนอกก็คอยมาชาร์จเพราะฉะนั้นเคสที่ผมเจอคือเวลาสมมุตินอนใช่ไหมผมก็มักจะบอกลูกศิษย์เสมอว่าเวลานอนปิดผ้าม่านได้เลยแต่ตื่นนอนให้เปิดรับลมรับแสงเพื่อเป็นการหักล้างนี่เองฉะนั้นในส่วนนี้ก็พยายามปรับเปลี่ยนในส่วนของหยินหยางถ้าคุณเข้าใจพลังชีวิตอ่ะคุณจะเข้าใจฮวงจุ้ยได้ง่ายขึ้นฉะนั้นในส่วนนี้ก็พยายามอย่าตกแต่งให้ลายตาเรียบๆพยายามแต่งบ้านให้เรียบหรูอ่ะดีที่สุด หันเท้าไปทางหิ้งพระแต่ตรงข้างตัวพระ ไม่ตรงพระก็อย่างที่บอกเมื่อกี้คือไม่ว่าจะอยู่เยื้องกันแค่ไหนปลายเท้าพระถึงจะไม่อยู่ตรงอยู่เยื้องจะเยื้องไกลแค่ไหนก็แล้วแต่ส่วนตัวผมคือเลี่ยงได้เลี่ยง เว้นแต่อยู่กันคนละห้องอันนี้หนึ่งห้องนี่คือห้องนอนแต่ปลายเท้าทางนี้นะแต่ห้องพระอยู่อีกห้องหนึ่ง ถ้าอยู่กันคนละห้องแบบเนี้ยไม่เป็นไรพออารมณ์อร่วยได้แต่ถ้าเป็นห้องอยู่ห้องระนาบเดียวกัน เตียงนอนปลายเท้าหันไปทางนี้แต่พระอยู่ตรงนี้แบบเนี้ยผมไม่เอา ส่วนตัวผมคือจะเลี่ยงไว้ก่อนเลยไม่เอาแต่ถ้าอยู่กันคนละห้องมีห้องนอนส่วนนี้ห้องพระ ปลายเท้ามาทางนี้แต่พระอยู่ตรงเนี้ยอยู่กันคนละห้องอยู่กันคนละแนวแบบเนี้ยไม่เป็นไร อารมณ์อร่วยได้ ปลายเท้าเป็นราวแขวนผ้าได้ไหมคะได้ครับปลายเท้าเป็นราวแขวนเสื้อผ้าได้เลย ในห้องนอนมีต้นไม้ฟอกอากาศได้ไหมคะอันนี้แล้วแต่มีก็ได้ถ้าแบบพวกฝุ่นพวกอะไรแบบนี้เอามากรองอากาศเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าต้นไม้ปลอมไม่เชียร์นะก็พวกขี้ฝุ่นโน่นนี่นั่น